อ่ะกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี มาชมช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะวิธีการตรวจเช็ค รอยรั่วของเครื่องยนต์ น้ำมันเครื่องรั่วของเครื่องยนต์ เอ็ม หนึ่งหนึ่ง นะครับ ใน body ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ครับ ก็ข้างบนเราก็แก้จนหมดแล้วนะฮะ มันก็มาออกด้านล่างนะฮะ ซีลหน้าเครื่องท้ายเครื่องเราแก้หมดนะคันนี้เนี่ย รั่วค่อนข้างเยอะ ก็ลูกค้าไปวิ่งไปใช้ก็ยังออกมาอีกก็ มาดูต่อครับมาดูต่อ ตอนมานี่เออมันเยอะมากครับ มันรั่วทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวเราแก้ต่อนะครับ เดี๋ยวแนะวิธีการแก้ต่อนะ ไปตรวจเช็คว่ามันรั่วจากตรงไหนนะ ไปดูเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม นี่ รั่วที่ฝาหน้านะครับ หรือไดชาร์จ หรือฐานไดชาร์จออกนะครับ จะเห็นนะ ส่วนน็อตตั้งนี่ก็รั่วนะ แต่ว่าไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ไปรั่วที่ กาวฝาหน้านะครับ ที่ประเก็นฝาสูบก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่วิธีการทำผมจะต้องยกฝาสูบออกนะฮะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความ เอ่อมาตรฐานนะ จะไปถอดแต่ฝาถอดแต่ฝาหน้าอย่างเดียวก็ งานก็จะไม่สวยนะ งานจะไม่สวย เห็นไหมฮะมันจะรั่วจากมุมนี้นะฮะ เพราะมันจะเป็นเหมือน ข้อต่อ สามทางนะฮะ ระหว่างฝาสูบกับเสื้อสูบ แล้วก็ฝาหน้ากับเสื้อสูบ แล้วก็ฝาสูบนะฮะ ก็ได้ทำการรื้อไประดับนึงแล้วนะฮะ เราต้องเอาฝาหน้าออกเราก็ต้องรื้อเยอะหน่อยนะฮะ ชุด กระปุก power นี่ก็ต้องเอาออกนะ คอมแบร์ฐานอะไรต่างๆเราต้องเอาออกหมดนะ ให้มันเหลือแต่ฝาหน้า บุเรหน้าก็ต้องเอาออกนะ ฝาสูบเราก็ต้องยกขึ้นนะ ส่วนประเก็นอ่างเราก็ดูเอานะฮะ ถ้ามันขาดเราก็ต้องเปลี่ยน ถ้ามันไม่ขาดเราก็ทากาวครับ มันก็น่าจะอยู่ได้อยู่ ด้านข้างต้องเอาออกให้หมดนะ จุดท่อดีก็ต้องยกออกนะ เดี๋ยวจะยกท่อดีออก ให้ดูเฉยๆว่า จุดรั่วมันมาจากตรงไหนนะ นี่ครับ จุดรั่ว อืมเห็นไหมฝาหน้าล้วนๆครับ อ่ะโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ